นี่เห็นไหม มีครูดีก็อย่างนี้แหละ นี่ พอท่านฉุกใจคิดขึ้นมามันก็ทำให้เราคิดตาม เอ๊ะทำได้ยังไง คิดออกไหม อืม ไม่ต้องคิดหรอก คิดยังไงคิดไม่ออก ฟังเฉลยดีกว่าอ่า <laughs> ก็คือหลวงพ่อท่านก็เฉลยเนาะ ท่านก็เฉลยด้วยวิธีการ ฝันไปดูอ่า เมื่อไหร่เราจะฝันได้อย่างท่านเนาะ <laughs> ก็ตอนนี้ยังฝันนอกฝันอยู่ยังฝันในฝันไม่ได้ ท่านก็ฝันในฝันไปดูเนาะ แล้วท่านก็มาเล่าให้ฟัง ว่าอ๋อ มีเครือข่ายอยู่แล้ว นี่ คือ ผู้มีบุญท่านนั้นเนี่ย ท่านมีเครือข่ายของท่านอยู่แล้ว คือท่านมี connection ของท่านอยู่แล้ว ท่านเลยกล้าอาราธนาไง ท่านมั่นใจว่า เครือข่ายที่ท่านมีอยู่เนี่ยนะ สามารถรองรับพระสองหมื่นรูปได้สบายสบาย พอ พอหลวงพ่อบอกอย่างนี้แล้วก็บางอ้อเลย
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม